กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับที่มาชมพระเครื่องทั่วไทยตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเลยนะครับ 0966614848 นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้เลยนะครับ EP นี้นะครับมีราคาเริ่มต้นที่500 บาทนะครับราคาเริ่มต้นที่500 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมองค์ที่1กันเลยดีกว่านะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่1นะครับ เป็นเหรียญพัดยศนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองหรือว่าเนื้อกระไหลทองนะครับนี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ ลงยานะครับเป็นพัดยศนะครับใหญ่นะครับดูเทียบกับกิ่งปุถิมนะครับใหญ่นะครับนี่นะครับเอา500 บาทนะครับตอกโค้ดนะครับนี่นะครับหน้ากากเป็นหน้ากากเงินนะครับ500 บาทนะครับ ลงยาด้วยนะครับสวยงามมากนะครับนี่นะครับพวกนี้เขาจะแจกกรรมการนะครับ เอา500 บาทนะครับองค์นี้องค์ที่1นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่1นะครับ500 บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับ500 บาทนะครับเป็นกิ่งก้นเงินหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่2นะครับเป็นกิ่งนะครับหลวงปู่ทิมนะครับก้นเงินนะครับนี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่2นะครับนี่นะครับ500 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่3นะครับ องค์ที่3จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อนวะนะครับนวะแก่ทองนะครับองค์ละ 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่3นะครับ 1,000 บาทนะครับเป็นนวะนะครับหลวงปู่ทวดนวะแก่ทองนะครับได้มาอีก1ชุดนะครับ นี่นะครับดูนะครับดำเงี่ยมเลยนะครับอันนี้แก่ทองนะครับนี่นะครับ ดำเงี่ยมเลยนะครับองค์นี้นะครับนี่มี วิงวิงนะครับ ให้เห็นหน่อยๆนะครับ องค์นี้องค์ที่3นะครับ 1,000 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่4นะครับนี่นะครับ 1,000 บาทเช่นกันนะครับ เอ้ย 1,000 บาทจะ500ซะแล้ว นี่นะครับองค์นี้องค์ที่4นะครับ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ นวะนะครับแก่ทองคำนะครับ นี่อันนี้ไม่ตอกฉอชิงไม่ตอกเฉลิมพลนะครับเตารีดนะครับนี่นะครับ ชัดเจนนะครับ 1,000 บาทนะครับองค์นี้องค์ที่4นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่5นะครับ 1,000 บาทเช่นกันนะครับ นี่รอบที่แล้วเพื่อนๆชอบหลายคนพลาดไปหลายคนนะครับ นี่นะครับ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่5นะครับนี่นะครับ ปู่ทวดเนื้อนวะแก่ทองนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่5นะครับ 1,000 บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่6นะครับ 1,000 บาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่6นะครับ 1,000 บาทนะครับเนื้อนวะนะครับนี่นะครับ แต่องค์นี้จะ ออกไปทาง ผิวเข้มนะครับนวะเข้มนะครับนี่นะครับ ดำปิดเลยนะครับองค์นี้องค์ที่6นะครับ 1,000 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่7นะครับ 1,000 บาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้องค์นี้ตอกฉอชิ่งนะครับนี่นะครับ 1,000 บาทนะครับเนื้อนวะนะครับ นี่นะครับขี้เบ้าเดิมๆนี่ แก่ทองนะครับ นี่นะครับตอกฉอชิ่งแล้วก็มีเฉลิมพลนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่7นะครับ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่8นะครับ 1,000 บาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่8นะครับ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับ สวยมากนะครับสวยมากๆชอบผิวไหนเนื้อไหนนะครับ จัดมาเลยนะครับจัดไปเลยนะครับชอบผิวไหนเนื้อไหนนะครับจัดไปนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่8 1,000 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่9นะครับ 1,000 บาทเช่นกันนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่9นะครับ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับ นี่นะครับสวยสดงดงาม สวยทุกองค์สวยทุกองค์นะครับองค์นี้องค์ที่9นะครับ 1,000 บาท มาองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปองค์ที่10นะครับองค์นี้จะเป็น 1,500 บาทนะครับ เป็นตลับเลี่ยมกันน้ำกรอบทองอิตาลีนะครับไมคอนอิตาลีนะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมพิมพ์สังคติไม่มีหูนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์สังคติไม่มีหูนะครับขอ 1,500 บาทนะครับพระสวยๆแบบนี้พร้อมกรอบเลี่ยมกันน้ำให้อย่างดีนะครับ งานกรอบ AA บวกนะครับบอกเลยนะครับ AA บวกนะครับนี่นะครับพระก็สวยกรอบก็สวยราคาเบาๆนี่ องค์นี้องค์ที่10นะครับ 1,500 บาทนะครับนี่นะครับสวยมากรับประกัน ได้เห็นองค์จริงแล้วถูกใจแน่นอน ไม่งั้น ตัวเฮียหรือตัวเฮียตัวไม่กล้ารับประกันการันตีให้แน่นอนนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่11นะครับ 1,500 บาทเช่นกันนะครับ องค์ที่11นะครับ 1,500 บาทนะครับจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อเหมือนเทียนไขเลยนะครับขึ้นนี่มีมวลสารนะครับ นี่นะครับมีมวลสารชัดเจนนะครับ กล้องไม่รู้ไปอยู่ไหน นี่นะครับตลับเลี่ยมกันน้ำอย่างดีนะครับดูมวลสารนะครับนี่นะครับ สุดยอดนะครับ 1,500 บาทนะครับราคานี้นะครับแบ่งปันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับ นี่ดูซะก่อน หมายเลขนี้นะครับหมายเลข11นะครับวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ 1,500 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่12เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์2หน้านะครับองค์นี้องค์ที่12นะครับ ขอ 1,800 บาทเหมือนเดิมนะครับ 1,800 บาท องค์นี้องค์ที่12นะครับ 1,800 บาทนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อนวะพิมพ์2หน้านะครับนี่นะครับสวยมาก นี่นะครับ เขาเก็บไว้ประมาณโอ้ไว้เยอะ 2-3 แอบ แต่เขาขายเป็นองค์ผมไม่กล้าเหมาเดี๋ยวตีราคาเหมากำลังต่อรองราคาเหมาอยู่ แต่พระสวยน่าเก็บจริงๆ องค์นี้องค์ที่12นะครับ 1,800 บาทนะครับพิมพ์2หน้านะครับ มี2องค์นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ที่13นะครับ นี่นะครับพิมพ์2หน้านะครับองค์นี้องค์ที่13นะครับ 1,800 บาทนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่13นะครับนี่นะครับ นี่สวยมากสวยเลยจัดจ้านในย่านนี้นี่นะครับ นี่นะครับโอ้โห องค์นี้องค์ที่13นะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่14นะครับ องค์ที่14จะเป็นเลี่ยมนะครับองค์ที่14นะครับขอ 2,000 บาทนะครับเป็นเลี่ยมเงินนะครับ นี่ผมเอาไปเลี่ยมของใช้นะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับ นวะนะครับแต่อันนี้เลี่ยมนะครับขอ 2,000 บาทนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่14นะครับ เลี่ยมเงินนะครับอย่างดีนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่15 16 นี่นะครับองค์ที่15 16นะครับ ตัวนี้เป็นองค์คตนะครับองค์คตนะครับหลวงอะไรหนุมานหลวงพ่อสุนเหรอลิงหลวงพ่อดิ่งหนุมานหลวงพ่อสุนเหรอ เดี๋ยวองค์นี้องค์ที่15นะครับองค์นี้องค์ที่15นะครับองค์คตเดี๋ยว ซื้อมาเท่าไหร่วะเนี่ย สวยนะครับสวยนะครับนี่นะครับแท้เลยนะครับรับประกันให้เลยนี่ เลี่ยมตลับทองอิตาลีฝังเพชรอย่างดีนะครับ ตัวนี้เอา 3,500 แล้วกันนะครับ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับขนาด ใหญ่นะครับนี่นะครับเทียบกับหลวงปู่ทวดนะครับมาตรฐานนี่นะครับใหญ่นะครับใหญ่นะครับเทียบกับหลวงปู่ทวดมาตรฐานเลยนี่ใหญ่นะครับ นี่นะครับเป็นองค์คตนะครับไม้แกะนะครับเก่ามากเก่าจริงๆนะครับนี่นะครับ เลี่ยมกันน้ำมานะครับพร้อมตลับนะครับนี่นะครับ 3,500 บาทนะครับ ชอบก็มาคุยต่อรองกันได้ลดได้นิดๆหน่อยๆแบ่งกันได้นะครับถ้าลดเยอะไม่ได้ขาดทุนนะครับเพราะว่าซื้อมาเป็นองค์นะครับ มาองค์สุดท้ายของ EP นี้นะครับองค์ที่16นะครับ องค์ที่16นะครับ ขอ 4,000 แล้วกันนะครับตัวนี้จะคลาสสิกมากๆนะครับเพราะผมก็ซื้อมาโดนมาแรงเหมือนกัน ชอบแล้วเขามีงาด้วยหนุมานงาเขาก็มีผมกำลังต่อรองอยู่ มาองค์นี้องค์ที่16นะครับ 4,000 บาทนะครับนี่นะครับเป็นหนุมานพิมพ์พนมมือนะครับ นี่นะครับสวยมากลั่นธรรมชาติเลยนะครับนี่นะครับพร้อมตลับอย่างดีเช่นกันนะครับ ตลับทองไมคอน AA บวกนะครับนี่นะครับทองอิตาลีนะครับ นี่นะครับ ห้อยคอไม่ต้องอายใครเลยนะครับนี่นะครับ โหถูกใจใครหลายๆคน ใครมีทุนทรัพย์ดีหน่อยนะครับราคานะครับนี่นะครับ 4,000 บาทนะครับไม่แพงนะครับ ขนาดนะครับไล่เลี่ยกับองค์เมื่อกี้เลยนะครับนี่นะครับขนาดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ 4,000 บาทนะครับองค์สุดท้ายนะครับ EP ก่อนนอนวันนี้นะครับ นี่นะครับ ชอบไปจัดไปเลยนะครับหนุมานพิมพ์วันทาหรือว่าพิมพ์พนมมือเอ้ยเป็นลิงไม่ได้หนุมานลิงวันพนมมือนะครับหรือว่าวันทานะครับที่เขาเรียกกันนะครับสวยจดงดงามลั่นตามธรรมชาติ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจอย่าลืมนะครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับ อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้เหมือนเดิมนะครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ